สวัสดีครับ เกษตรหมูพอเพียง ขออีกคลิปนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอยากให้เอฟซีทุกท่านที่ปลูกลิ้นจี่ นพ.1 เข้าใจกันพี่น้อง นี่คือการให้น้ำ นี่ครับ ตอนนี้ตาดอกเขามีความพร้อมอยู่ แต่ว่าการให้น้ำนี่ครับ ตอนนี้ลูกชายผมเอาน้ำใส่บ่อปลา บ่อน้อยที่ติดกับต้นลิ้นจี่ นพ.1 นี่ครับ เลยการให้น้ำหลายเกินไป ให้น้ำเร็วเกินไปนี่ครับ เขาจะเกิดใบพี่น้อง นี่ครับ ข้อเสียของการให้น้ำเร็ว แล้วก็ตรงกับอากาศ อากาศหนาว บ่รุนแรงครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อน เขาจะขึ้นใบประมาณนี้พี่น้อง ก็อยากให้เอฟซีทุกท่านรออีกแป๊บหนึ่ง รอให้หนาวมากดซอย น้ำก็อย่าให้ประมาณนี้นะพี่น้อง อันนี้ให้น้ำใส่บ่อปลา แล้วให้น้ำหลายเกินไป ถ้าการให้น้ำหลายเกินไป เขาจะขึ้นใบพี่น้อง นี่ครับ นี่อันนี้เขาเรียกอันนี้นี่ครับ เขาจะขึ้นใบ อันนี้เขาเรียกว่าตาดอกอยู่ครับ อันนี้ช่อนี้เขาเรียกว่าตาดอก ช่อต่อไปครับ ข้างบนนะพี่น้อง ช่อต่อไปข้างบนนี่ครับ เขาจะขึ้นเป็นตาใบแบบนี้พี่น้อง เขาเรียกว่าตายอด คือเขาได้รับไนโตรเจนในพื้นดินสูงพี่น้อง แต่ว่ายอดนี่เป็นตาดอกอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าความเข้มข้นของดอกนี่ ได้แค่ 20% ของต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับ เห็นไหมครับ เขาจะขึ้นประมาณนี้ครับ เพราะว่าหนึ่งติดกับบ่อน้ำ กับบ่อปลา การให้น้ำควบคุมบ่ได้นี่ครับ เขาจะขึ้นใบนี่ครับ เพราะว่าเขา การให้น้ำใส่หน้าอากาศหนาว หนาวบ่รุนแรง เขาจะขึ้นใบงามแบบนี้พี่น้อง ถ้าอากาศหนาว หนาว หนาวคักๆ คือประมาณวันที่ 17 18 เขาเรียกว่าหนาว หนาวเย็นพี่น้อง อันนี้หนาวร้อน